KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่เปิดนะจะเป็นมีดโอเคปะ
โอเคครับพี่
เพราะว่ากูโดนยัดตลอดไม่ได้เล่นเลย คือแม่งวิ่งใส่กูอะใส่ไม้อะแบบว่าตีได้ตัวเดียวก็ตายอะเหมือน
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ มีดมึงเล่นไปเลยลุมแทงอะแทงให้หมดลุมอะลุมให้เยอะที่สุดลุมแทงแม่งเลยให้แม่งเล่นไม่ได้อะแล้วเดี๋ยวไม้หาจังหวะตีแทรกเอา
Sir yes sir
ตามนั้น
ตอนนี้มีสามแก๊ง
คนน้อยกว่าเขาแต่ก็ลองดู
เรามี15ใช่ไหม
เฮียแก๊งเฮียนั่นช่างมันเอาเฮียมังกรแดงก่อนเน้นสีแดงนะเก็บปะ
โอเคครับพี่
ถ้าเขาชุบอะไรเงี้ยพยายามปิด
ก่อนแดงมันได้เยอะละ
พอเยอะอะต้องเน้นตัวเยอะก่อน
หายไปไหนสามคนอะลาสองคนนี่
กูก็ลากูมา
นั่นแหละบอสกับลีฟลาไม่ใช่เหรอ
หมองอะ
น้ำหม่องกำลังมา
หม่องสิบทิศแล้วใครอีก
หายไปไหนสองสามคน
อีกคนหนึ่งใครวะ
เมฆไหม
ตลาดมาแล้วเมฆอยู่นี่
ใช่
อยู่นี่
เมฆยืนอยู่นี่
ไหน
หาใครวะพี่สิมาแล้ว
อ๋อนี่
พี่สิบมาแล้ว
หน้าเก๋
เหลือไอ้หม่องคนเดียว
เล่นมาบ้าไปเลยไม้เขาเยอะป่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
คนสองคน
ไอ้
ประมาณนั้นเว้ยคนสองคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็หม่องอีกคน
มาละ
เหลือหม่องเหลือหม่อง
เยี่ยหมองอยู่ไหนเนี่ย
แต่มีดเขายัดบาร์ไหมมีดเขาบายัดแบบไม่สนเลย
ตายเดี๋ยวเขาก็ชุบตายเดี๋ยวเพื่อนก็ชุบให้มึงเล่นไปเลยโอเคป่ะชุบเพื่อนด้วย ไม่มีอะไรมากเลยมึงลุมแทงไปเดี๋ยวมันก็ตายไปแต่
ใครรู้ว่าจะโดนยัดก็เบิ้ลเกาะเข้าไปก่อนดิ
เออเกาะที่นี่มันแบบมันเกาะที่นี่มันกดได้รัวนะเว้ยแบบรัวจัดเลยอะเกาะ
มันก็จะเด้งรัวๆเหรอ
มันถึงว่าสมมติว่าหมายถึงว่าลุงกดไปทีนึงได้ว่าจังหวะหลอดมันขึ้นอ่ะมันกดซ้ำได้นะเว้ย
ตัวทีตัวเอลไม่ได้อะเป็นไรวะ
มันก็จะขึ้นหลอด
ใช่ครับหมายถึงว่าพอหลอดมันเต็มมันจะขึ้นอีกเกาะหนึ่งแล้วก็แบบ
พอได้
เกาะถ้าหลอดเต็มหลอดมันก็ขึ้นเกาะใหม่
ผมตอมอทันปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันอะไรเนี่ย
ไอ้มันมีนาทีนึงหมองมันมีนาทีนึงนะ
เงียบก่อนดิ
ผมกดตัวทีกดอะไรไม่ได้เลยกดเพลงก็ไม่ได้
ตัวทีไม่เป็น
ตมไปเลยตมไปเลย
ที่
ไม่ทันไม่ทันยังอะ
ตอนโหลด
ไม่แล้วมันเล่นได้ไหมล่ะพี่
โหลด demo ด้วย
มันรอได้มันรอได้มันรอได้
มันพาดึงกลับได้
อ่ะนั้นตามแผนนะที่บอกลองดู มีดเปิดนะบูทเปิดเพื่ออะไรต่างๆพวกนั้นอะเล่นไปเลยเล่นบ้าๆไปเลยเดี๋ยวไม้หาจังหวะเอาไม้เข้าไปก่อนมันตายฟรี
รอมองกัน
ชุบเลยได้ปะแม่งลุมสี่ตัวเงี้ยมันปั๊มไม่ทันเลยโดดก็ไม่ได้ถ้าโดดก็โดนลำ
กูก็กากไอ้เหี้ยกระตุกใช่ไหม
คือมึงชนอะชนตรงอะชนตรงแบบมีดมันเข้ามึงก็เข้าอะ
เสียงดังหน่อยเสียงดังๆหน่อย
ไหวพริบดีกว่ากันหรอกคนก็เยอะกว่าไม่เป็นไร
ต้องเล่นเสียงดังๆหน่อยนะ เล่นเงียบเยอะ
คิดว่าเป็น airdrop สุดท้ายในชีวิตมึงอะ
โอเค
ถ้าเกิดมึงแพ้ลูกนี้มึงก็ไม่มีลูกหน้าแล้ว
อ๋อไม่มี KyoSuay สู้ไม่สู้อ่ะนี่รอเลยเนี่ย
รอไอ้หมองนะรอไอ้หมองนะ
แม่งอย่าตีกันเองมั้งไหม
ครบปะวะไม้ได้เหรอวะ
รอดู
ไม้หนึ่งปากหนึ่ง
ช่วยไปน้องได้ครับได้ได้ลองดู
รอมันคอมมันน่าจะแรงอยู่
ไม่ใช่ว่าโลแบ็กไม่ใช่ว่าโลแบ็กไป
ไม่
ไม่แต่มันจะไอ้เหี้ยสีส้มอ่ะมันจะมาเอาเราข้างหลังเว้ยพยายามปิด
ปล่อยมันให้ถ้ามันมาซ้อนหลัง
คือ
ก็
คือเราอะไม่ต้องแยกไปเอาสีส้มเว้ยมึงเอาสีแดงให้หมดก่อนไม่ต้องแยกไปเอาสีส้มนะ
อ้าวเด้ง
เด้ง
ไอเด้ง
พี่หมอง
เด้งออก
มันออกไปข้างนอกโอ้ my god
ถ้าออกตอน
ช่างมันทัน
หมอแค่มันกดปั๊มเพนปั๊มปอดได้ก็น่าจะพอ
แค่เปิดกระเป๋าไว้ได้
กูบอกแล้ว
มันแค่กดตัวทีไม่ได้
ไม่ทัน
ไม่เหมือนเขาว่าปั๊มเพจปั๊มเก่าไม่ได้
ไม่เป็นไร
ช่างมันเถอะ
เสียไปแล้ว
เท่าที่มีเท่าที่มี
มันบัก
มาเซ็ต
มันจะเล่นยากนะถ้ามึงยิ่งช้ากว่านี้
มาเอาเลยเอาเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยไม่ทันอยู่แล้ว
ที่กูพูดตามที่กูพูดไป
ได้พี่
ไป
ไปแผงหน้าไป
เดิน
มา
ยัดไปยัดไปยัดไป
ยัดไปยัดไปยัดไป
เอาเพื่อนไปชุบ
ผมจะตายว่ะ
เอาลุมหน่อยมังกรแดง
มังกรแดงชุบเพื่อนหน่อยมังกรแดง
ระเบิดไฟระเบิดไฟเลย
มังกรแดงมึงเล่นคุ
มันกระจายแล้วมีไล่ชุบมีไล่ชุบมีไล่ชุบ
ปิดตัวชุบหน่อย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 
จะมีกันหน่อย
เคสปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยเอาชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนนี้ชุบเพื่อนก่อนเล่นด้วยกันมองด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
อยู่กูชุบอยู่ชุบตะโค้งอยู่
มังกรแดงชุบเพื่อนหน่อยมังกรแดงชุบเพื่อนหน่อยมังกรแดง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบคนอื่นเลยชุบคนอื่นเลยชุบดิชุบดิ
เฮ้ยโยนตายซ้าย
ชุบตายชุบตาย
ให้หมดเคสชุบเพื่อนให้หมด
เอาแดง
ชุบพี่คิวชุบพี่คิวเฮ้ยไปชุบพี่คิวเล่นคนเดียวหน่อยครบหน่อยนี่มองเพื่อนดิเพื่อนชุบอยู่มองเพื่อนดิเฮ้ย
เฮ้ยชุบไปตังด้วย
เอาเพื่อนเข้ามาครบด้วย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 เขาชุบนอกวงปล่อยเขาไปก่อนเอามาในวงมาในวงมาในวง
เล่นตัวฝั่งนี้ไว้
เอาในวงในวงในวง
ครบหน่อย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 
ไปตีพี่คิววะ
ตายไม้ตายไม้ตายตายตาย
โคบโคบโคบเล่นโซนฝั่งนี้ได้
ตายเยอะตายเยอะใจเยอะ
กดยาไว้ไหว
ไป
เออแล้วไปคืนฝั่งนู้นเลย
ครบหน่อยครบหน่อย
ฝั่งนู้นเลยคือแล้ว
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยครบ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 ไหวไหวไหวครบครบครบ
ไปต่อ
ตายตายตัวชุบตาย
เปลี่ยนกูเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยเร็วเร็วครบหน่อย
มาลุมเบิร์ด90 10ทิศมา
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็น
สวย
สวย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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือนอกวงนอกวงนอกวง
ผม
ตายตายตาย
อย่างที่บอกแล้วน้อง
เฮีย สวยจัดช้อนดีสวยน้องหมันไส้ไอสีพีชจัดสวยๆแค่นั้นแหละเออ ต้องเม้มอ่ะ เหมือนไส้ มังกรแดงเขามาหมดไหมเข้ามาเยอะปะ ขาดมองชนะ <laughs> ไม่หรอกเราโดนมีดเพื่อนกันเยอะผมโดนมีดเพื่อนโคตรเยอะเลย
พี่เมฆไปไหนวะ หลุดเลย
น่าจะตาย
นอน
ตายอยู่ตาย
ปิดแดงก่อนเลยดีสุด
นอนอยู่นอนอยู่
นี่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 อยู่อยู่อยู่
มองรออยู่มาเลยเข้าไม่ได้ <laughs> เพื่อน จังหวะลุมเปิดแหละใช่ครับใช่ใช่ น่าจะล้ำเนี่ยผมโดนแบบเกาะไอ้สองตัวไม่พอ ได้อยู่ เกาะขึ้นไม่ทันใช่เกาะขึ้นไม่ทัน damage มันแรงไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เช็คชื่อ
ครับผมครับ
ครับ
มันพยายามปัดแล้วพี่เขามีดเยอะกว่าเราอีกใช่ใช่ น่าจะโดนดีแหละว่า ตีสี่ห้าทีแล้ว
เช็คชื่อ
เช็คชื่อ
ผมปัดแล้วพี่ปัดแล้วขึ้นอะปัดไม่ขึ้น
ถนนนะผมกดผมยาไม่ได้
เกาะหมดแล้ว
ไม้มึงได้เล่นมากขึ้นถูกป่ะ
เช็คไอ้หม่องด้วยนะเช็คไอ้หม่อง
พี่ถุงถอดหัว
ไม่ตาย
ถอด
ตาย
โดนสามคนยัดปั๊มไม่ทันหรอก
มึงไปโดนได้ไงวะ
ใช่
พี่ถุงถอดตา
มึงไปให้มีเขาก่อน
พี่เมฆเช็คไอ้หม่องเลยนะ
พี่ถุงอะไรเนี่ย
ก็เราขาดตัวซ้ายมึงไปสี่คน
ปากเราเยอะจัดใช่
นั่นแหละทำแบบแผนนี้ต่อเลยก็ได้พี่
เรานี่ใช่ครับเยอะกว่าเยอะกว่า เรามีอยู่
ปัจจัยหลักคือนั่นแหละเราชุบเพื่อนในไว้อะเอาเพื่อนขึ้นมาก่อน
ทีมนี่เอาเราจะ
แคปแล้วนะแคปแล้วนะ
เดี๋ยวมันตีโดนเพื่อน
แต่พี่อารมณ์ไม่เคยเหงาว่าพี่
ไม่เขามึงก็ต้องรู้ว่าเขาก็ต้องเอาแก๊ง
7 3
แก๊งยืนเยอะเขาก็ต้องลุมก่อนปกติ
เรามาเยอะใช่
อะไรนะหลาม
ก็
พี่แบบพี่ล้มปุ๊บผมรีบจบเลย
ถ้าพูดอ่ะก็ดูจากที่เราเล่นกับเฮกเตอร์
เอ้ยอย่าต้องมาตรงนี้เด้อ
ก็ดูจากที่เราเล่นกับเฮกเตอร์ แบบเราเอามาเยอะใช่ไหมแต่แบบสุดท้ายเราแพ้ damage เขาอะ damage เขาเยอะกว่า
ที่สองเฮกเตอร์เข้ามา
damage เขาเยอะกว่า คนที่มีมีดของเราก็ใช้ก็มีไม้ใช่เล่นดีกันนะไม่ปล่อยให้เพื่อนนอนนานแต่
โต้
ถึงดาวแค่นั้น
ออโต้
ครับ
ไม่เราไม่แทงผู้ชายเลย
เอ้า ผมแทง
เห็นไลฟ์แทงผู้หญิง
อะผมเมย์ผู้ชายไปสี่ห้าตัวนะ
ใช่เหรอกูเห็นแต่ผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่